วันนี้เราจะพามากันที่ Coffee War พัทยาค่ะทุกคน เดินทางกัน จากตัวพัทยาเขาพระตำหนักก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ 40 นาทีนะคะ
เมลอนเจ้านี้อร่อยมาก
ชื่นใจสุดๆ ไม่ใส่น้ำตาลด้วย แล้วเราก็มาถึงกันแล้วค่ะก็จะเจอเครื่องบินลำใหญ่ที่ด้านในเป็นคาเฟ่นั่งสบายๆ
เลี้ยวเข้ามา
ด้านนอกก็จะมีรถจิ๊ปฮอจากสงครามโลกนะคะ
สบายเลยนะ
ของสหรัฐตั้งโชว์ไว้ให้เราได้ดูกัน
ไปค่ะอากาศร้อนขนาดนี้ซื้อตั๋วคนละ 100 บาทแถมฟรีน้ำหนึ่งแก้วเข้าไปกินด้านในกัน
เครื่องดื่มก็จะมีให้เราได้เลือกหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาเป็นกาแฟเป็นสมูทตี้แล้วแต่เราจะเลือกได้เลยนะทุกคน
และเค้กน่ากินมาก
เวลาที่รอออเดอร์เราก็จะไปเดินดูให้ทั่วกันก่อนนะคะ นี้ก็จะเป็นโซนด้านหน้าแล้วของกัปตัน
มาค่ะ
กัปตันไรอันพร้อมแล้ว
Ready? Yeah.
Prepare for crash landing.
โอ้ทุกคนแล้วทีนี้เราก็เล่นกันยังกระเด็กเลยนะ เหมือนได้ย้อนวัยยังไงอย่างที่นั่งชิวๆสักพักนะคะ
และหลังจาก
เราก็มาที่สนามยิงปืนกันจ้าปืนเป็นกีฬาที่พวกเราสนใจกันมากๆก็ดูจากฝีไม้ลายมือของพี่เขาสกอน
กีฬายิง ก็ดู เป็นยังไงล่ะ
แต่เน้นย้ำนะคะว่าต่อให้เก่งแค่ไหนก็ต้องอยู่ในการดูแลของผู้ควบคุมนะทุกคน เพราะปืนเป็นสิ่งที่อันตรายมากนะคะใช้ผิดชีวิตเปลี่ยนไม่เกินจริงนะจ๊ะที่นี่ครูฝึกฝึกดีมากๆ ใส่ใจทุกรายละเอียดและจุดๆนี้นักสะสมต้อง love มากแน่ๆ มีของมากมายให้ได้เลือกสรรกันเลยทุกคน แล้วหลังจากนั้นเราก็เล่นกันเป็นเด็กเลยค่ะทุกคนมันสนุกมากต้องมานะ มากัน